เพื่อนๆคะวันนี้ดาวพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงโชคอนันต์ค่ะ ต้นนี้นะคะ อายุอยู่ที่สองปีค่ะที่บ้านดาวปลูกนะคะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณเกือบสองเมตร ต้นเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ลูกเต็มดกมากค่ะ นะคะ โชคอนันต์เป็นต้นไม้ที่แบบว่า ปลูกง่ายทนถึกด้วยอีกพันหนึ่งนะคะของมะม่วง แล้วก็เป็นต้นที่ให้ผลดกมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่เลย แล้วเวลากินนะคะ จากการทดลองกินของดาว โชคอนันต์เวลาเราจะทานให้อร่อยนะคะ เราต้องทานก่อนที่เขาจะเข้าแกนเข้าเม็ดข้างในอะค่ะ เพราะว่าด้วยเนื้อของโชคอนันต์แล้วก็จะเป็นมะม่วงที่มีความแข็งๆนะคะสำหรับดาวมีความรู้สึกว่าเนื้อเขาจะแข็ง ส่วนมากพวกแม่ค้าก็จะพากันเอามะม่วงโชคอนันต์เนี่ยไปยำนะคะทำยำพอแก่ๆนะคะพอเขาโตเอาไปขายเพื่อจะทำยำยำปูยำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ <coughs> เสียงดาวเพิ่งหายจากไข้นะคะ <coughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูค่ะดกมากนะคะ เนี่ยกำลังเป็นสาวเลยลูกประมาณเท่านี้ค่ะกำลังสิบสี่สิบห้าเลยค่ะ เพื่อนๆต้องเอาไปทานค่ะช่วงนี้ เพราะว่าตอนถ้าเราเอาไปทานช่วงนี้นะจะกรอบมากๆค่ะกินกับน้ำปลาหวานหรือน้ำปลาพริกนะคะ จะกรอบอร่อยมากๆค่ะต้นที่บ้านดาวที่เพิ่งจะออกเป็นรุ่นแรกค่ะต้นนี้เพราะว่าเพิ่งปลูกมาได้สองปี แต่หน้าตาตรงก้นเขาเนี่ยมันบูดๆเบี้ยวๆยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆเนาะมันเป็นโรคหรือว่ามันแดดจัดหรือว่าไม่สมบูรณ์อะไรก็น่าจะเป็นได้ เพราะว่าดาวก็เลี้ยงแบบบ้านๆเนาะแล้วก็ใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวเท่านั้นนะคะบำรุงแค่ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็รดน้ำตามธรรมชาติเลย แต่ผลผลเขาดกมากนะคะโชคอนันต์เนี่ยถ้าใครอยากจะปลูกนะเพื่อนๆแนะนำปลูกเลยนะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่แบบออกลูกบ่อยออกลูกดก แล้วถ้าเพื่อนๆจะเก็บไว้กินสุกนะคะ ก็อร่อยค่ะเพราะว่าโชคอนันต์เนื้อเขาจะค่อนข้างแน่นๆแข็งๆพอสุกมาแล้วเนื้อเขาจะไม่เละค่ะก็จะมีรสชาติหวานๆอมเปรี้ยวๆอร่อยนะคะเพื่อนๆชื่นใจและและที่สำคัญมันไม่เละไงเพื่อนๆเวลาเอาไปปอกกินนะมันไม่เละดูสิมันดกมากเลยค่ะเนี่ยถ้าใครจะกินดิบต้องกินช่วงนี้อย่าไปกินตอนมันแก่ๆหรือว่าตอนมันโตๆแล้วมันจะแข็งมากเพื่อนๆถ้าจะกินก็กินตอนนี้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมมันดกมากปลูกแค่สองปีนะคะเพื่อนๆก็ได้ทานกันเลยค่ะ แล้วขอบอกว่ามันดกจริงดกจัง อยู่ที่บ้านดาวมีหลายต้นนะคะต้นหนึ่งมันแก่มากแล้วพอมันหมดรุ่นนะเพื่อนๆ พอมันร่วงแล้วก็สุกหมดรุ่นมันก็จะแตกช่อใหม่แล้วก็ออกลูกรุ่นใหม่ มันเป็นมะม่วงที่ขยันออกลูกมากค่ะเพื่อนๆชื่อมันว่าโชคอนันต์ชื่อมันก็ดีดีเนาะเป็นมงคลจริงๆปลูกไว้แน่นอนได้กินผลแน่ๆนี่เลยโอ้โห นะคะเพื่อนๆ มันน่ารักเวลามันเต็มต้นมานะเพื่อนๆ ดูแล้วมันก็ชื่นใจคนปลูกเนาะ ปลูกอะไรแค่สองปีมันก็ได้กินแล้ว ดูสิเพื่อนๆ ต้นเตี้ยๆแบบดาวก็เดินเก็บเอาแบบ ง่ายๆเลย นะ ดูลำต้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่ นี่สองปีปลูกแบบบ้านๆเลย ปลูกแบบขี้วัวอย่างเดียว แล้วดินที่บ้านดาวดูเพื่อนๆ มันเป็นดินทรายจ๋าเลย ก็ปรุงดินโดยการเอา นะ หญ้าแห้งๆ แล้วก็ขี้วัวอะไรบ้างผสมให้มันกับเพื่อนๆ นี่อย่างต้นข้างๆกันนี่นะ ก็เป็นเขียวเสวยมาพร้อมกัน เขียวเสวยก็เคยออกลูกให้ทานแล้วค่ะ แต่ว่า เขียวเสวยเขาจะไม่โตเท่าไหร่เนาะ เขาจะไม่พุ่งแบบวัยรุ่นพุ่งแรงเหมือนกับโชคอนันต์ โชคอนันต์นี่พอตัดกิ่งนะ พุ่มเขาจะใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย แล้วก็ ออกลูกดกมากเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยค่ะ เป็นร่ม ตอนนี้ก็เริ่มจะได้ร่มใหญ่ละ นะคะ ถ้าใครอยากจะปลูกต้นมะม่วงที่ชอบทานเปรี้ยวนะคะ แนะนำโชคอนันต์นี้เลยเพื่อนไปลองปลูกดูนะคะ รับรองเพื่อนๆไม่ผิดหวัง ได้ทานผลเร็ว แล้วก็ทานดิบได้ทานสุกได้ แล้วออกลูกดกออกผลดกแน่นอนเพื่อนๆ นี่ ดาแบบว่าเก็บกินเลย มันจะดีแค่ไหนถ้าเราจะมีต้นไม้ที่กินได้เนาะ ตื่นขึ้นมาอยากกินส้มกินเปรี้ยวเราก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ เด็ดจากต้นของเราเลย ชวนเพื่อนๆปลูกกันนะคะ นี่ยี่ห้อโชคอนันต์เลยเพื่อนๆ มันงามแล้วมันชื่นใจแล้วมันก็ได้อร่อยด้วยเนาะค่ะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ